อะไรจะเป็นตัวตัดสินว่าเราควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร อย่างตัวอย่างเช่น ดาวิดก็ไม่ควรจะตอบโต้นาบาลคนที่อกตัญญูนั้น อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ ในเรื่องราวของคนต่างๆในพระคัมภีร์ที่เป็นคนของพระเจ้า เวลาเขาตัดสินเนี่ยเขาจะใช้พระคำของพระเจ้าเป็นแนวทางว่าพระเจ้ามีแนวคิดอย่างไรในการปฏิบัติต่อเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น อย่างตัวอย่างที่ยกมาไม่ว่าจะเรื่องของดาวิดหรือเรื่องของเอสเธอร์ มี concept สำคัญก็คือว่าพระคัมภีร์บอกชัดเจนว่าการแก้แค้นเป็นของพระเจ้า คือเขาจะไม่ลงมือแก้แค้นด้วยตัวเองเขาก็ทำไปตามที่ทำได้นี่แหละนะครับ แต่ว่าที่เหลือฝากไว้กับพระเจ้า ไม่ได้จงใจจะเอาละวันนี้ฉันจะต้องแก้แค้นมันอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าฝากให้พระเจ้าเป็นผู้แก้แค้นเอง ดาวิดไม่ได้แก้แค้นซาอูล ดาวิดไม่ได้แก้แค้นนาบาล แต่ว่าคนเหล่านั้นเมื่อถึงเวลาพระเจ้าก็จัดการกับเขาอย่างยุติธรรมเอง ดังนั้นในการตัดสินเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องใช้พระคัมภีร์เป็นแนวทางในการตัดสิน แล้วก็ในการใช้พระคัมภีร์เนี่ยเราใช้ concept ในพระคัมภีร์แนวคิดในพระคัมภีร์วิธีการในพระคัมภีร์ อย่างเช่นในพระคัมภีร์มี concept ว่าเมตตาคนยากจน concept ว่าโอ้พระเจ้าประสงค์เมตตามากยิ่งกว่าการทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาซะอีก ดังนั้นเวลาเลือกว่าทำอะไรเนี่ยจะใช้แนวทางในพระคัมภีร์เป็นตัวตัดสิน เช่นเรากำลังจะไปโบสถ์แต่เราพบว่าโอ้โหข้างบ้านเราป่วยหนักไม่สบาย แต่ไม่ได้วันนี้ต้องไปโบสถ์เป็นต้นเสียงด้วยจะต้องไปร้องเพลงถวายเกียรติแด่พระเจ้านมัสการพระเจ้าแต่เพื่อนบ้านนี้ไม่มีใครเลยนะมีเราคนเดียวที่มีรถแล้วก็พอที่จะไปส่งเขาโรงพยาบาลได้ การที่เรายอมเอาว่าไม่ไปเป็นต้นเสียงแล้วเอานี่ขาดโบสถ์จะไม่มีต้นเสียงร้องเพลงด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราสำแดงความเมตตา อันเนี้ยมันสอดคล้องกับแนวคิดหรือ concept ในพระคัมภีร์ ในชีวิตจริงมันมีเรื่องราวมากมายเต็มไปหมดเลยว่าเอ๊ะซ้ายหรือขวาดี อันนี้ก็ดี อันนั้นก็ดี ซ้ายก็ดีนะ ขวาก็ไม่เลวนะ จะทำอย่างไรดี ให้เราใช้แนวคิดในพระคัมภีร์เป็นตัวตัดสิน แต่เนื่องจากรายละเอียดมันมีเยอะในพระคัมภีร์อาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดในบางเรื่อง เราสามารถอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราให้เรานึกถึงหัวใจของพระเจ้าว่า โอ้ พระองค์รู้สึกอย่างไร พระองค์อยากให้เราทำอย่างไร แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเรา และขณะเดียวกันพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนเราให้ระลึกถึงพระคัมภีร์ที่เราเคยอ่าน เคยฟัง เคยได้ยินมา แล้วมันก็จะสอดคล้องกัน แล้วก็เราก็เลือกตัดสินใจตามนั้น วิธีง่ายๆที่จะคิดว่า เอ๊ะ อะไรควรทำแล้วอะไรไม่ควรทำก็คือคิดว่าถ้าเป็นพระเยซูพระองค์จะเลือกทำอย่างไร แล้วเราก็เลือกทำอย่างนั้น โดยการอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราช่วยเรา แล้วก็ใช้ความรู้ต่างๆที่เรามีในพระคัมภีร์ว่าแนวคิดหรือว่าทิศทางของพระคัมภีร์เนี่ยบอกมาในทิศทางใด แล้วเราก็ทำตามทิศทางนั้นครับ ก็คงจะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับในทุกกรณีของชีวิต